ในป่ามหัศจรรย์ที่เรืองแสงด้วยสีรุ้ง มีไดโนเสาร์จิ๋วชื่อไดโนอาศัยอยู่ ตัวของไดโนเปล่งประกายทุกเฉดสี เขาเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ เช้าวันหนึ่งไดโนได้พบกับโบโบ ลูกกวาดโกลวที่พูดได้และเด้งดึง ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนซี้ และตัดสินใจออกเดินทางหาน้ำพุรุ้งวิเศษ ที่ใครดื่มแล้วจะร้องเพลงได้ ระหว่างทาง พวกเขาเจอผีเสื้อสำลีหวาน นกมะพร้าวร้องเพลงเพราะ และเนินมาร์ชเมลโล่นุ่มๆ ที่เหมือนหมอนยักษ์ เมื่อถึงยอดเขา ในที่สุดก็เจอน้ำพุรุ้งจริงๆ ไดโนจิบน้ำพุวิเศษ แล้วจู่ๆเขาก็ร้องเพลงไพเราะสว่างไสว เสียงเพลงทำให้ดอกไม้เต้น ต้นไม้ส่องแสง และทุกคนยิ้มอย่างมีความสุข โลกของไดโนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและสีสัน